วันนี้เรามีไก่นะครับ เราจะทำไก่ เค เอฟ ซี ไก่วิ่งแสบ เฮ้ย ไก่วิ่งแสบแฮะ ถูกแล้ว ก่อนอื่นอย่าคิดอะไรมากครับ เราหยิบขึ้นมาก่อนเลยฮะทามแกะไก่ฮะ ปึ๊บใส่เข้าไปเอาไปล้างก่อน <laughs> นี่นะครับผมไก่ล้างเสร็จแล้วนะครับ นี่เราใช้ยี่ห้อนี้ครับผม Enjoy ผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะฮะ แต่ว่าเรา หยิบมาใช้งานฮะ เราใส่นมด้วยนะครับ ต้องหมักนมใส่เข้าไปนะฮะ นี่ เราก็ทำการหมักไปแล้วนะครับ อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็โยนทิ้งไปนะครับ <laughs> เอานี่นะฮะ หมักไว้แล้ว หมักไว้ก่อนนะฮะ ปรุงรสไว้แล้วนะฮะ เข้าเตาครับผม กินได้ไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ อุ้ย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 น่ากินน่า ทำการเปิดเชยชมครับ แตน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 โอ้โห ไก่อบวิ่งซ์แซ่บครับผม